Audio preview.
ค่ะ ปรางค์อภินรา ศรีกาญจนานะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารและผู้ก่อตั้งนะคะ บริษัท U Drink I Drive ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะคะ ที่จัดหาคนขับรถ twenty-four hours on demand driver service ค่ะ ปัจจุบันธุรกิจมีมา หก ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีคนขับรถในระบบกว่า หกร้อย คนนะคะ แล้วก็มีลูกค้านะคะอยู่ที่ราวๆ สามแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน รายนะคะ ก็เป็นความภูมิใจของบริษัทไทยเล็กๆนะคะ ที่เติบโตขึ้นมาจาก เอส เอ็ม อี มาเป็นสตาร์ทอัพ แล้วก็ขึ้นสู่บริษัทนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งในสายปาร์ตี้ แล้วก็คนตอนกลางคืนเลยค่ะ แล้วก็ในความสำคัญในการทำงานของปรางนะคะ เวลาที่เราต้องการแรงบันดาลใจค่ะ จะนึกถึงคำสอนของคุณแม่เสมอคือ passion creates success ค่ะ งานอะไรก็ตามที่ไม่อยากทำให้เราตื่นมานอน แล้วก็ มาพบกับลูกค้าหรือพนักงานนะคะ ก็คงไม่ใช่งานที่เรารัก ต้องเป็นงานที่เรารักแล้วเราก็จะทำได้ดีค่ะ ปรางว่ามองทุกอย่างเป็นธรรมชาติดีกว่านะคะ คือว่าการเอาชนะความท้าทายต่างๆเนี่ยทุกๆงานเนี่ยทุกๆคนเริ่มจากศูนย์เท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรอยู่ในสาขาอะไรนะคะ ทุกคนมี talent แล้วก็มี จุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ความยากง่ายเนี่ยมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาของแต่ละอุปสรรคที่เราพบด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยที่ต้องมีคือมีสตินะคะ มีทีมเวิร์กที่ดีนะคะ เลือกคนที่ถูกต้องที่จะมาช่วยเราในเนื้องานที่ถูกต้องก็คือ choose the right man for the right job นะคะ แล้วก็ความท้าทายของปรางเนี่ยทุกๆครั้งปรางผ่านไปได้เพราะกำลังใจที่ดีนะคะ จากคนรอบข้าง ปรางเชื่อเลยว่าความสำเร็จของคนเราคนหนึ่งที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราคนเดียวนะคะ ต้องขอบคุณแรงบันดาลใจที่อยู่ข้างๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ในการบริหารประจำวัน หรือการบริหารทั้งตลอดปีจากปีนึงไปสู่อีกปีนึงค่ะ มันมีทีมเวิร์กที่ค่อนข้างสูงมากๆค่ะ